ภาพรวมการลงทุนในหุ้นไทยในสัปดาห์นี้จะลงทุนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ จันทนะจุลพงศ์นักกลยุทธ์จากทางด้านของกรุงไทย เอ็กซ์สปริง ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะตลาดทั่วโลกเนี่ยถูกแรงขายลงมานะคะทองคำนี่ถูกกดหนักเลยราคาของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีก็ปรับตัวลงแรงเช่นเดียวกันหลายคนกังวลว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเจอหางเลขกับเขาด้วยไหมคะ
คือจริงๆผมว่าเรายังทำได้ดีนะประคองตัวได้ดีอยู่วันนี้ก็เห็น ทั้งโลกก็ปรับกันเยอะแต่ว่าไทยเปิดมาก็ลบไปราวสัก4จุดเองนะครับ ถ้ามองภาพมกราจริงๆเรามองว่ามันมีความปั่นป่วนเข้ามาเยอะมากนะแต่ว่า ตลาดหุ้นที่อยู่ตรงข้ามสหรัฐนะหรือว่าตัวทองคำก็สินทรัพย์ที่ไม่ใช่สกุลดอลลาร์พวกนี้เนี่ยทำ performance เนี่ยได้ค่อนข้างดีผลงานเฉลี่ยเนี่ยคือ 5% up หมดเลยนะแต่ว่ามันก็มีปัจจัยที่เข้ามากระทบในช่วงวีสองวีที่ผ่านมานะโดยเฉพาะเรื่องของเควินวอชนะครับที่เข้ามานะจริงๆคนนี้เนี่ยผมมองว่าเขาในเชิงดอกเบี้ยเขาโดวิดนะเพราะว่าเขามองเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยว่ามาจากเรื่องของภาครัฐมาจากเรื่องของการพิมพ์เงินเพราะงั้นการคงดอกเบี้ยสูงแล้วกดให้ตลาดแรงงานต่ำๆอันนี้เขามองว่ามันไม่จำเป็นงั้นเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะพยายามจะลดดอกเบี้ยแหละแต่ว่าสิ่งที่ตลาดกลัวก็คือว่าไอ้เรื่องของการไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการพิมพ์เงินนี่แหละนะที่ปัจจุบันมีหลายสินทรัพย์เลยที่พยายามขึ้นมาจากประเด็นเรื่องของการเก็งว่าเฟดจะมี QE หรือไม่มี QE นะทองคำเป็นหนึ่งในนั้นนะครับพอมันมีประเด็นที่พอเควินวอชขึ้นมาแล้วเขาไม่ค่อยชอบเรื่องของ QE สักเท่าไหร่นักเนี่ยโอกาสการทำ QE มันน้อยลงเนี่ยภาพนี้เลยทำให้ไอ้สินทรัพย์ที่เคยขึ้นมาสูงจากแรงเก็งกำไรนี้เนี่ยก็มีการปรับฐานไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าตลาดหุ้นทั่วโลกที่อิงกับเรื่องสภาพคล่องที่คาดว่า QE จะเข้ามาเนี่ยก็มีการปรับฐานกันหมดเลยนะเพราะงั้นผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่วันนี้ก็กดดันในหลายๆส่วนแต่ว่าไทยเนี่ยจะถือว่าทำได้ดีอยู่ในเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะซึ่งปัจจัยสนับสนุนนี่เราคาดหวังกับการเลือกตั้งได้ไหมคะ
เลือกตั้งจริงๆผมว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาช่วง2วีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องนี้เข้ามาสนับสนุนเยอะนะครับขอแค่ว่าเป็นรัฐบาลชุดที่เข้ามาแล้ว ดำเนินการต่อได้ทันทีไม่ได้ปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรมากนักเรื่องของความล่าช้าของการทำงบประมาณไม่ได้ปรับเยอะซะจนมันเกิดการล่าช้าออกไปยืดๆเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ได้มีผลลบต่อตลาดมากนักนะเพราะงั้นโดยรวมผมมองว่าน่าจะออกมาในแนวที่บวกต่อตลาดซะมากกว่าในเรื่องของการเลือกตั้งไม่ได้กังวลมากในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะในสัญญาณของการประคองตัวเหนือระดับสักประมาณ 1,300 จุดเนี่ยนะคะแล้วเราก็คาดหวังว่าอยากจะให้ตลาดหุ้นไทยไปต่อมันพอจะมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาสนับสนุนในระยะถัดไปบ้างคะ
คือหลักๆเลยเป็นเรื่อง flow นะคือถ้าใครสังเกตช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเราเห็นภาพตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
rebound 60-70 จุดมันมาพร้อมกับแรงซื้อขายต่อวันเนี่ยเดิมที่เราโห volume เราแห้งเหือดมากนะแต่ว่ามกราเนี่ยทำได้ดีนะขึ้นมา 40,000 กว่าถึง 50,000 เพราะว่ามันมีแรงต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาเพราะงั้นถ้ามองในภาพของ outlook ไปเนี่ยว่าตัวเคมวอสเข้ามาลดดอกเบี้ยต่อเงินเฟ้อมีแนวโน้มจะขยับขึ้น real rate สหรัฐมีโอกาสติดลบฝั่งเอเชียก็มีโอกาสที่อาจจะได้เห็นภาพ flow เนี่ยไหลเข้ามา สินทรัพย์สกุลบาทเองเนี่ยถึงแม้จะมีแรงต้านจากฝั่งของแบงก์ชาติที่พยายามจะเข้ามาคุมไม่อยากให้มันหลุด 31 บาทมากนั้นเนี่ยแต่ว่าเราเองก็โดนหลายหลายเรื่องเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นเมื่อปลายสัปดาห์เราก็เจอสหรัฐหยิบเราเข้าไป1ใน10ประเทศที่ถูกจับตาเรื่องของการแทรกแซงค่าเงินเพราะงั้นถ้าการแข็งค่าของบาทรอบหน้ามันมาอีกเนี่ยโอกาสหลุดแถว31ไปยืน30ต้นๆเลยเนี่ยมันก็มีเหมือนกันถ้าเกิดเป็นภาพนั้นบาทยังแข็งต่อเนี่ยมันก็จะหนุนให้ flow เนี่ยไหลเข้ามาในไทยเพราะงั้นถ้าถามว่ามีเรื่องไหนที่จะได้ให้ตลาดหุ้นไทยไปต่อไหมเนี่ยผมคิดว่าคาดหวังจากเรื่องของ flow มากกว่านะครับ
ค่ะโฟลส่วนหนึ่งก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการด้วยช่วงเวลานี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างคะ
เท่าที่เห็นกลุ่มแบงก์ออกมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับแต่ว่าต้องบอกเนี่ยว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยอยู่ในคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อยู่แล้วนะฮะว่างบ quarter นี้เขาอาจจะไม่ได้เด่นเพราะว่าเขามีรายได้ที่หายไปจาก non AI ที่เคยเอาไปลงทุนในบอนด์แต่ว่าวันนี้ bond yield มันกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยก็กำไรที่เคยได้จากส่วนนั้นเนี่ยมันก็หายไปเพราะงั้นเรื่องงบไม่เด่นแต่ว่าเราจะไปเก็งเรื่องของการทำ management capital มากกว่านะคือการเข้ามาลดทุนหรือว่าจ่าย dividend นะเดี๋ยว quarter หนึ่งเนี่ยคงจะเข้าสู่เทศกาลการจ่าย dividend เนี่ยแบงก์เป็นตัวหนึ่งที่มีความคาดหวังว่าอาจจะได้เห็นการปรับ payout สูงขึ้นหรืออาจจะมีการจ่ายระหว่างกาลหลายตัวเพราะงั้นในเชิงของแบงก์งบไม่ดีแต่ว่ายังมี story ให้เล่นอยู่นะครับเพราะงั้นก็กลุ่มแบงก์โดยภาพรวมเนี่ยยังถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะสำหรับช่วงจังหวะเวลานี้นะคะต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีภาพของไทยอาจจะโดนหางเลขแต่ไม่มากนะคะในขณะที่การเลือกตั้งเราอาจจะไม่ได้คาดหวังมากนักแต่คาดหวังเรื่องของฟันโฟกำหนดธีมการลงทุนให้หน่อยสิคะแล้วก็เลือกหุ้นตัวที่น่าสนใจด้วยค่ะ
คือเราต้องซื้อดักพวกนักลงทุนต่างชาตินะคือต้องลุ้นว่าเขาเข้ามาแล้วเขาได้กำไรหลายๆทางจากกลุ่มไหนได้บ้างอย่างแบงก์เมื่อสักครู่นี้ที่พูดไปว่าถ้าเขาปรับ
ค่ะ
payout ขึ้นเนี่ยโอกาสที่ ROE จะสูงขึ้น Price to book จะเทรดมากขึ้นเนี่ยก็มีเพราะงั้นแบงก์เนี่ย price โดดเด่นแถมมี yield ให้เขาด้วยแล้วถ้าเขาได้กำไรจากค่าเงินบาทด้วยเนี่ยก็มีโอกาสได้triple gain ให้กับต่างชาติงั้นกลุ่มนี้เนี่ยถ้าปรับฐานลงมาผมว่าแนะนำน่าซื้อนะฮะทั้ง KBank และ TTB หรือว่ากลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่อง yield สูงราคาถูกหน่อยอย่าง BA เองนะครับ PE แค่9เท่าแต่ว่า yield เนี่ย 8% ก็น่าสนใจหรือว่าพวก defensive growth นะตลาดที่เข้าสู่ภาวะปรับฐานแบบนี้เนี่ยพวกที่เป็น defensive อย่าง WHA นะแต่ว่ามีลักษณะความรุ้นในเรื่องของ growth ด้วยจาก data center เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะงั้นโดยรวม KBank TTB BA แล้วก็ WHA ครับที่แนะนำในเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะสำหรับราคาน้ำมันที่มีจังหวะของการยุบย่อลงมาจากการร้อนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะกระทบกับหุ้นพลังงานบ้านเราด้วยไหมคะ
กระทบอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนขึ้นเนี่ยมันก็ลากขึ้นมาได้นะ
ค่ะ
น้ำมันพลังงานเราก็ขึ้นมาจากราคาน้ำมันอยู่พอสมควรนะแต่ว่าพอประเด็นทุกอย่างมันเข้าสู่จุดที่วันนี้อาจจะยังมี geopolitical risk อยู่นะแต่ว่ามันพีคแรงที่สุดเนี่ยตลาดรับรู้ไปแล้วนะเพราะงั้นมันก็มีโอกาสที่จะส่งแล้วอาจจะปรับลดลงมานะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมถ้าน้ำมันมีการปรับฐานลงมานะกลุ่ม Energy เองก็มีโอกาสที่อาจจะถูกลดระดับลงแต่ว่าจะมีกลุ่มอื่นเข้ามาเป็นตัวค้ำตลาดแทนอย่างที่เราเห็น ICT Advanced Tool เนี่ยก็ขึ้นมานำตลาดเพราะงั้นผมคิดว่าเป็นการ rotate ซะมากกว่านะโอกาสที่น้ำมันลงเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่ Energy ก็มีการพักไปแต่ว่ามีกลุ่มอื่นเข้ามาทดแทนนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะให้คุณผู้ชมได้วางแผนการลงทุนนะคะไปใช้กำหนดกลยุทธ์แล้วก็เลือกตัว top pick มาฝากกันวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดี สวัสดีครับ
ค่ะคำแนะนำนะคะจากทางด้านของกรุงไทย เอ็กซ์ปริง นะคะมองไปที่หุ้นแนะนำอย่างกลุ่มธนาคาร KBank KTB TTB นะคะแล้วก็ยังมีหุ้นที่มียิวที่น่าสนใจอย่าง BA WHA นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสการลงทุนที่คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้จังหวะในการดักซื้อเพื่อรอฟันโฟไหลเข้าได้ค่ะ